ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าล่าสุดนั้นไทยของเราก็สามารถพลิกขึ้นนำเวทีโลกได้สำเร็จหลังจากที่ทางการทูตทหารทั่วโลกเนี่ยได้ชมเหตุการณ์จริงได้ชมเรื่องราวจริงแล้วก็บรรยากาศจริงๆกลายเป็นว่ามีการประณามเขมรชัดเจนมากๆนะครับเป็นชาติที่เนรคุณเป็นชาติที่อัปรีรวมไปถึงล่าสุดก็มีรายงานออกมากับจำนวนผู้เสียชีวิตของทหารเขมรเองนะครับมีรายงานจากแนวหน้าออกมาว่าตอนนี้เนี่ยยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดับเกลื่อนแนวรบอาจจะมากกว่าหกกองพันก็ได้เพราะกลิ่นเนี่ยมาแบบฉุนแรงเหลือเกินพร้อมกับอีกเรื่องราวหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ทางฝักฝั่งสวีเดนเคาะและยืนยันแล้วว่าจะขายกริปเพนให้กับไทยเราพร้อมจะมีการแจกขีปนาวุธพิสัยไกลสองร้อยกิโลเมตรอีก ห้าพัน ล้านบาทให้เราฟรีๆเลยสวีเดนผลิตไทยใช้และเขมรรีวิวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตจากตามแนวชายแดนนะครับที่เขมรเองก็ยังไม่ยอมนะยังมีการส่งโดรนเนี่ยมาสอดแนมไทยเราหลายต่อหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตามแนวชายแดนกันก่อนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถามว่ามันมีการปะทะกันเกิดขึ้นไหมก็ยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นนะครับแต่ในส่วนของฝั่งเขมรถึงแม้ว่าจะเจรจาหยุดยิงไปแล้วเนี่ยยังไม่หยุดปฏิบัติการทางทหารนะครับยังพบว่ามีการใช้โดรนเนี่ยบินเล็งฐานที่ตั้งทหารของไทยเราซึ่งทำให้ทัพบกไทยเราก็ไฟเขียวว่าจัดการได้เลยเพื่อที่จะปกป้องฐานและตอนนี้เนี่ยก็มีคำสั่งงดบินโดรนทั่วประเทศแล้วเหมือนเป็นการสอดแนมของเขมรมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับคือเหมือนมารู้จุดที่ตั้งของเราก่อนว่าจุดที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนกันบ้างแล้วจะทำแผนบุกเราก็ได้อันนี้เนี่ยเราไว้ใจเขมรไม่ได้เลยนะครับเพราะอย่างภาพล่าสุดที่เราเห็นก็มีการทำคูเลตเป็นแนวปูนแบบยาวเลยนะและก็มีทิศทางที่พร้อมรบกับเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนเตรียมพร้อมไว้ก่อนแหละเพราะการเจรจา จี บี ซี ที่จะถึงในวันที่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคมนี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่จบครับอาจจะมีการหยุดยิงและก็อาจจะมีการปะทะกันเล็กน้อยอยู่ตลอดจนกว่าจะมีการเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าตอนนี้มันเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ร้อยเพราะมันเป็นเงื่อนไขที่แบบหยุดยิงแบบไร้เงื่อนไขเลยนะครับทางสหรัฐเอาภาษีมากดดันเรามันก็เลยจำเป็นต้องหยุดยิงถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยภาษีเราอาจจะอ่วมและก็อาจจะเสียหายทั้งประเทศกันเลยแต่ในสถานการณ์ตามชายแดนเนี่ยยังคงตรึงเครียดกันอยู่เพราะทั้งสองฝั่งยังตรึงกำลังไว้อย่างเหนียวแน่นซึ่งสิ่งที่รายงานออกมาล่าสุดครับตอนนี้เนี่ยมีการตรวจสอบกำลังพลของเขมรแล้วจากฝั่งไทยเรานะพบว่ายอดหายไปจากหน่วยเนี่ย หกพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คนและหน่วย บี เอช คิว ครับซึ่งเป็นลูกรักของฮุนเซนเนี่ยก็เสียชีวิตไปประมาณเจ็ดร้อยคนโอ้โหเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ confirm แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะกลิ่นแรงขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่หลักสิบหลักร้อยหรือว่าหลักห้าร้อยแน่นอนแต่เป็นหลักพันขึ้นซึ่งก็มีรายงานที่ตรงกันถึงสองรายงานนะครับว่าเขมรใบไม้ร่วงเป็นปุ๋ยเนี่ย หกพัน ไปแล้วกลิ่นเริ่มมาหมาก็หอนทั้งคืนเป็นการยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแนวหน้านะครับก็ถือว่าตรงกันกับพลตรีวันชนะสวัสดีที่เป็นโฆษกของกองทัพบกไทยเราเนี่ยก็มีการเล่าเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยทหารไทยเราที่อยู่ในแนวหน้าอย่างภูมะเขือเอ่ยบอกว่ามีร่างของทหารกัมพูชาครับถูกทิ้งไว้เยอะ มากๆจนส่งกลิ่นซึ่งตอนนี้ในฝั่งของเขมรเองก็เริ่มมีภรรยาหรือว่าครอบครัวทหารเนี่ยตามหากันจำนวนมากเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนของเขาหายไปไหนครับการรบมันหยุดยิงไปแล้วแต่เขายังไม่เห็นเลยว่าคนของเขากลับมาหรือไม่เห็นแม้แต่ร่างเพราะฝั่งของเขมรไม่มีการตามหาไม่มีการเก็บส่วนสิบสองร่างที่เราส่งไปให้เขมรเนี่ยอันนั้นฝั่งของกัมพูชาก็มีการปฏิเสธนะว่าไม่ใช่ทหารของพวกเขาที่มารบให้ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยทางกองทัพบกของไทยเราก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีมากๆนะครับการที่ทหารของเขมรไปตั้งใจรบเพื่อปกป้องประเทศชาติเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่ารัฐบาลหรือว่าผู้บัญชาการเนี่ยไม่ได้ยอมรับการสูญเสียครั้งนี้เลยไม่ได้มีการยกย่องแม้แต่อย่างใดก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ครอบครัวทหารของกัมพูชานั้นจะมีการตามหาจำนวนมากเนื่องจากเสียชีวิตไปขนาดนี้เนี่ยแล้วก็มีการเรียกร้องให้ทางฝั่งเขมรรายงานตัวเลขเสียชีวิตแบบจริงจังสักทีเพราะบิดเบือนอยู่ตลอดซึ่งก็มีข่าวบิดเบือนออกมาบอกว่าไทยเราเสียชีวิตไปแล้วเก้าร้อยคนบ้างแล้วเขมรเนี่ยเสียชีวิตไปเพียงแค่สิบเจ็ดคนเนี่ยคือมันไม่เป็นความจริงทั้งหมดเลยที่หลักๆหนักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่ภูมะเขือหรือว่าพื้นที่ภูผีนะครับไทยเราก็มีรายงานตั้งแต่ในช่วงวันที่ยี่สิบห้านะว่าฝั่งของเขมรนั้นเสียชีวิตไปประมาณหนึ่งร้อยคนในพื้นที่ภูผีก็เป็นรายงานจากแนวหน้านะครับที่มีอ้างอิงจากฝั่งกองทัพบกซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอันนี้เชื่อถือได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมก็คือจิตใจของฮุนเซนครับเรียกว่าโหดร้ายมากๆคือกำลังพลของเขาเสียชีวิตมากมายขนาดนี้เนี่ยแต่ก็ยังไม่หยุดยังไม่ยอมจุดประสงค์อะไรไม่รู้ครับแต่การที่คุณส่งทหารไปเสียชีวิตถึงหกกองพันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีทหารเยอะก็ตามแต่เหมือนชีวิตของคนเนี่ยไม่มีคุณค่าแล้วถ้าเกิดเขมรเปิดออกมาแบบจำนวนตามความจริงผมคิดว่าทางฟากฝั่งทั่วโลกเนี่ยยิ่งจะรุมประณามเพราะขนาดนี้เนี่ยหลายชาติทั้งเกาหลีใต้มาเลเซียญี่ปุ่นหรือแม้แต่เวียดนามเนี่ยเริ่มออกมาแสดงท่าทีกันแล้วนะครับว่าฝั่งของเขมรนั้นเป็นชาติที่ไร้มนุษยธรรมจริงๆแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องอัปเดตกันเลยครับกับทางฟากฝั่งยุโรปหรือว่ามิตรแท้อย่างสวีเดนล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขมรปล่อยข่าวปลอมออกมาว่าทางฝั่งของสวีเดนนั้นจะไม่ขายกริปเพนให้กับไทยเราเนื่องจากใช้โจมตีฝั่งของกัมพูชาแต่อันนี้เป็นข่าว fake news นะครับซึ่งทางสวีเดนเองก็ได้ออกมาแก้ข่าวและยืนยันว่าจะขายกริปเพนให้กับไทยเราพร้อมกับจะแถมขีปนาวุธระยะยิงสองร้อยกิโลเมตรให้ฟรีๆอีกรวมไปถึงยังอัพ เอ อี ดับเบิลยู อีกสองลำมูลค่า ห้าพัน ล้านบาทให้กับไทยเราด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับสวีเดนผลิตไทยใช้เขมรรีวิวแล้วก็ยังมีรายงานจากผู้บัญชาการทหารอากาศด้วยว่าตอนนี้เตรียมเดินทางไปลงนามสัญญาการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเพนฝูงใหม่จำนวนสี่ลำในห้วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นี่นะครับเป็นสิ่งที่การันตีจากฝากฝั่งยุโรปแล้วมันเหมือนตอกหน้าฝั่งของเขมรนะที่ปล่อยข่าว fake news มาเหลือเกินกะจะเอาใจประชาชนชาติตัวเองอย่างเดียวไม่สนเวทีโลกเลยแล้วแบบนี้เนี่ยจะให้ทูตของยุโรปทูตของทั่วโลกไปเชื่อได้ยังไงครับดูจากการลงพื้นที่แล้วเนี่ยแตกต่างกันเลยบรรยากาศการลงพื้นที่กับไทยเราเนี่ยคนละแบบกันจริงๆไม่งั้นสวีเดนไม่ออกตัวแบบนี้นะครับจะจะแถมขีปนาวุธพร้อมกับอัพ เอ อี ดับเบิลยู สองลำมูลค่า ห้าพัน ล้านบาทให้กับไทยเราฟรีๆนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเหมือนกันที่ฝากฝั่งยุโรปแจกฟรีให้ไทยด้วยกับอาวุธที่ถือว่าแสนแพงมากสำหรับ ห้าพัน ล้านบาทเอาละมาตามต่อกันที่เรื่องของทูตกันบ้างนะครับหลังจากที่มีการลงพื้นที่ไปได้เห็นเรื่องจริงได้เห็นความจริงซึ่งล่าสุดสื่อของเกาหลีใต้ครับก็ได้ออกมาประณามฝั่งของเขมรที่นำมรดกทางวัฒนธรรมและก็ปราสาทตาควายมาเป็นฐานปฏิบัติการและโจมตีทางทหารกับไทยเราแถมวางทุ่นระเบิดเนี่ยสังหารโดยรอบปราสาทด้วยมันทำให้ หลังจากนี้เนี่ยการจะเข้าไปดูปราสาทตาควายเข้าไปชมปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วนะครับเพราะมีทุ่นระเบิดที่วางไว้รอบฐานอยู่โดยก็ไม่เพียงแค่เกาหลีใต้เท่านั้นนะครับแต่ยังมีทูตทหารมาเลเซียที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะเดินเอียงเหมือนกันไปทางฝั่งของเขมรแต่ล่าสุดพอได้ลงพื้นที่หลังจากที่ไทยเราพอได้ลงพื้นที่หลังจากไทยเราได้รับผลกระทบแล้วก็ได้บอกว่าอยากให้คนภายนอกจากทั่วโลกเนี่ยได้เห็นมากขึ้นและตอนนี้เนี่ยเขาก็เชื่อจากการวิเคราะห์สถานการณ์จริงของไทยเรารวมถึงบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่น่าเศร้ามากๆนะครับซึ่งหลังจากที่ได้รับฟังการบรรยายสรุปเหตุการณ์ตรวจสอบสังเกตการณ์และก็ลงพื้นที่จริงนั้นล่าสุดครับพลตรีซัมซุนริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารของฝั่งมาเลเซียครับก็ได้เผยกับผู้สื่อข่าวของชาติของตัวเองเนี่ยบอกว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นและก็สิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือเรื่องจริงตัวเขาเองรู้สึกสงสารครับและก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพลเรือนชาวไทยที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเด็กๆซึ่งตัวเขาเองพูดได้เลยว่าพวกเราเนี่ยเสียใจจริงๆและก็อยากให้คนภายนอกได้เห็นและก็เชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ได้ถึงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นและก็หวังว่าสันติภาพนั้นจะไม่มีวันเลือนลางอย่าให้มีสงครามเกิดขึ้นอีกเลยนี่เป็นฝั่งของมาเลเซียซึ่งก็ไม่ใช่เป็นแค่ชาติเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังมีญี่ปุ่นที่เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของไทยเราเช่นเดียวกันครับล่าสุดเนี่ยได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันทางทหารบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้และก็ห่วงใยไปถึงผู้บาดเจ็บผู้ได้รับความเสียหายและก็ผู้อพยพหนีภัยจากการสู้รบทุกท่านรวมถึงยังบอกว่าในการเข้าสังเกตการในพื้นที่ในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามกับผู้ได้รับผลกระทบและก็ผู้อพยพโดยตรงเลยและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะกลับมาสู่ความสงบสุขได้อีกครั้งในเร็ววันนี่เป็นญี่ปุ่นนะครับรวมถึงยังมีฝั่งของบรูไนที่ระหว่างลงพื้นที่ปั๊มศรีสะเกษเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอเลยครับขณะฟังความรู้สึกครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปแล้วก็ไม่อยากให้พลเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วยังไม่เพียงแค่นี้นะครับยังมีทูตของเวียดนามอีกก็พูดไทยชัดมากตอนคุยกับผู้อพยพนะ แล้วก็ได้คุยกับทูตหลายคนเนี่ยรวมถึงสหรัฐอเมริกาเรียกว่าทุกคนเลยได้เห็นข้อเท็จจริงที่กัมพูชานั้นโจมตีพลเรือนไทยเราแล้วเหมือนความจริงของไทยครับได้ปรากฏต่อสายตาเวทีชาวโลกแล้วสู้กันด้วยข้อเท็จจริงย่อมเหนือกว่าการสร้างเรื่องเท็จไปหลอกลวงคนทั้งโลกต้องอาศัยคำของครูปรีชาเลยครับความจริงก็คือความจริงบรรยากาศมันต่างจากทางฝั่งของเขมรมากๆนะครับทูตทหารแต่ละท่านเนี่ยลงพื้นที่มาด้วยความอยากจะมาเห็นกับตาของตัวเองว่าปั๊มน้ำมันศรีสะเกษเนี่ยโดนยิงยังไงแบบไหนเพื่อยืนยันว่ากัมพูชานั้นใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับทำลายชุมชนและก็บ้านของพลเรือนไทยเราโดยงานนี้เนี่ยถามว่าไทยเราได้ใจเวทีโลกไหมผมเองก็คิดว่าได้ใจเป็นเต็มๆนะเพราะว่าเรามีทั้งเอกสารหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆซึ่งก็แน่นอนครับการที่สถานทูตแต่ละชาตินั้นออกมาแสดงความเสียใจกับไทยเราแบบนี้ก็หมายความว่าเชื่อไทยเราแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างจากต่างกับเขมรนะครับที่พอต่างจากเขมรนะครับที่พาทูตลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่ได้มีทูตฝั่งไหนแสดงความเสียใจเลยเพราะเหมือนเขารู้เลยครับว่าเขมรนั้นเป็นแบบไหนเขมรเขาวางเกมกลยุทธ์ยังไงถ้าเกิดไม่ชัวร์จริงเนี่ยสถานทูตแต่ละชาติเขาจะไม่แสดงความเสียใจอย่างแน่นอนและล่าสุดครับในเวทีทางการทูตนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ไทยเราชนะไปเต็มๆก็คือสองทหารไทยเราที่จบนายร้อยฝรั่งเศสเนี่ยร่วมกันค้นคว้ารวบรวมข้อมูลเอกสารหลักฐานจากหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสครับตรงบริเวณพื้นที่สำนักจดหมายเหตุกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสเองและมีการสรุปยืนยันแล้วว่าเกาะกูดนั้นเป็นของไทย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเขมรจะเอาหลักฐานในอ้างอิงกับไทยเราเนี่ยมันสู้ไทยเราไม่ได้นะครับโดยเหตุผลที่พูดถึงเกาะกูดเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดชนวนสงครามจุดปลายสงครามเลยก็ได้นะสุดท้ายเนี่ยมันจะไปตรงเกาะกูดแน่นอนเพราะการที่เขมรทำสงครามกับเราเพราะการที่เขมรทำสงครามกับเราครับเขาไม่ต้องการปราสาทเขาไม่ต้องการพื้นที่ตาเหมือนทมตาควายช่องบกแต่เขาต้องการพื้นที่ทางทะเลที่เป็นตรงเกาะกูดเพราะว่ามันมีมูลค่าเนี่ยมหาศาลถึงสิบล้านล้านบาทกันเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะมีชาติมหาอำนาจเนี่ยอยู่เบื้องหลังด้วยกับการเข้าโจมตีไทยเราในครั้งนี้ไม่งั้นเขมรชาติที่เล็กกว่าเราเนี่ยไม่กล้าเปิดแนวรบตลอดแนวชายแดนแน่นอนแปดร้อยกิโลนะครับตั้งแต่ช่องบกเนี่ยจนยาวมาถึงจังหวัดตราดตรงพื้นที่บ้านชำรากแต่ว่าไทยเราก็ยังรักษาอธิปไตยไว้ได้อย่างสุดความสามารถนะครับตามเส้นเขตแดนหนึ่งต่อห้าหมื่นที่ไทยเรายังรักษาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับสงครามข่าวกันบ้างโดยล่าสุดนั้นตามคาดเลยครับกัมพูชาออกมาร้อง ยู เอ็น กับการที่ไทยเราส่งทหารสองนายเนี่ยกลับคืนแล้วมีสภาพบาดเจ็บหนักทั้งร่างกายจิตใจจากการถูกคุมขังแบบไร้มนุษยธรรมเนี่ย อันนี้เป็นฝั่งกัมพูชาตีความตีข่าวออกมานะครับมีการฟ้องทางการทูตด้วยแม่แบบนี้ก็ไม่แปลกใจครับที่ทางทั่วโลกทาง ยู เอ็น ไม่ได้สนใจอะไรมากมายซึ่งล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาครับได้ส่งหนังสือถึงนายวอลเกอร์เทิร์กข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติครับออกมาเรียกร้องแบบเร่งด่วนให้ตรวจสอบกรณีที่กองทัพไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชาแบบไม่ชอบด้วยกฎหมายอ้างว่ามีการใช้ความรุนแรงระหว่างถูกคุมขังและก็ส่งตัวกลับเพียงบางส่วนจากทั้งหมด ยี่สิบ นาย โดยเขาบอกว่าทหารของเขาทั้ง ยี่สิบ นายเนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงดีขณะถูกคุมขณะถูกควบคุมตัวแต่ต่อมาในวันที่หนึ่งสิงหาคมครับทางการไทยของเราเนี่ยส่งคืนตัวสองนายที่เหมือนว่ามีอาการบาดเจ็บและมีอาการทางจิตโดยแบบนี้แหละครับก็เป็นเหตุให้เขมรเนี่ยอ้างว่าเฮ้ยทั้งสองคนเนี่ยมีร่างกายและก็สภาพจิตใจทรุดหนักเลยนะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีร่องรอยบาดเจ็บจนพิการขณะที่อีกคนนึงก็เป็นบ้าอย่างรุนแรงแล้วเขมรก็อ้างว่าเป็นผลจากการถูกทรมานและปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมระหว่างถูกคุมขังซึ่งสะท้อนถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบรวมถึงการปฏิเสธรักษาพยาบาลให้กับทหารของเขมรด้วยแม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับเขมรที่ไปเต้าข่าวไปฟ้อง ยู เอ็น แบบนี้แต่ถามว่ากองทัพของเราเนี่ยเตรียมรับมือไว้แล้วหรือเปล่าเราเตรียมรับมือไว้แล้วนะครับอย่างท่านพลตรีวันชนะเนี่ยก็บอกว่าพอเราส่งทหารไปเนี่ยเขมรจะมีเล่ห์กลแบบนี้ออกมาก็ออกมาจริงๆนะครับไปฟ้อง ยู เอ็น เฉยเลยแต่เหมือนเราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่าเราไม่ได้ทำอะไรตั้งแต่การจับมาเลยนะครับเรามีการป้องกันเอาไว้แล้วซึ่งเรียกว่างานนี้เนี่ยเขมรก็แพ้ไทยเราอีกราบคาบจริงๆโดยหลังจากนี้ก็รออัปเดตเกี่ยวกับทางทูตต่างๆนะครับที่ได้ไปชี้แจงให้กับแต่ละสถานทูตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องรอชมรอติดตามกันนะครับผมเชื่อว่าแต่ละชาติเนี่ยเชื่อไทยเราอย่างแน่นอน สิ่งที่ทั้งกัมพูชาและก็ไทยต้องการในตอนนี้กับเวทีโลกเนี่ยก็คือความชอบธรรมในการปะทะกันในครั้งนี้นะครับคือแข่งกันที่ความชอบธรรมนะครับเพราะความชอบธรรมเนี่ยถ้าเกิดไทยเราได้นะเราก็จะมีผลดีในเรื่องของการเมืองกับเรื่องของการทูตได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจและก็องค์กรโลกมีอำนาจต่อรองสูงในการเจรจาครับและก็สามารถเรียกร้องความช่วยเหลือและกดดันฝั่งของเขมรได้รวมถึงในด้านเศรษฐกิจนั้นนักลงทุนก็ยังเชื่อมั่นในพื้นที่ของไทยเราเศรษฐกิจก็ไม่ทรุดการท่องเที่ยวก็ยังคงเดินหน้าประเทศยังดูมั่นคงในสายตาชาวโลกและในด้านความมั่นคงระยะยาวครับเราก็มีความชอบธรรมนะในการปกป้องดินแดนและอธิปไตยได้รวมถึงได้เปรียบในข้อพิพาทเรื่องพรมแดนอย่างเช่นมาตราส่วนในแผนที่เนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะมีความชอบธรรมมากขึ้นเลยและโลกจะไม่ปล่อยให้ประเทศอื่นหาเรื่องไทยได้ง่ายในอนาคตแต่ถ้าเกิดเสียความชอบธรรมไปนะครับเราก็จะถูกกล่าวหาว่าใช้กำลังเกินความจำเป็นถูกประณามหรือว่ากดดันจาก ยู เอ็น ถูกบีบให้หยุดรบแม้ว่าจะถูกโจมตีก่อน และภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยอาจจะเสียหายได้นักลงทุนหนีครับท่องเที่ยวกระทบและเสียเปรียบบนโต๊ะเจรจาในเวทีศาลโลกหรือว่าในเวทีโลกอื่นๆอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรมถ้าเกิดว่าไทยเราได้เนี่ยทั่วโลกที่มาดูเขาก็จะ support ไทยเราการโหวตการเลือกอะไรต่างๆเนี่ยไทยเราก็จะมีสิทธิ์ต่อรองสูงในการเจรจามากขึ้นเพราะว่าจะดูเหมือนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในเรื่องของความชอบธรรมและดูเหมือนไทยเราเนี่ยจะได้ส่วนนี้ไปด้วยกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดนะครับยังไงก็รอชมรับอัปเดตกันต่อเนื่องได้ตอนนี้เนี่ยเรายังต้องเฝ้าระวังอยู่เพราะจะไว้ใจเขมรไม่ได้จริงๆ